โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลำปางนะครับ ขวามือของเราตรงนู้น ก็คือสถานีรถไฟนะครับ แล้วเรา ขี่ตรงออกมามันจะเป็นอ่าเซเว่นนะครับ จะมีร้านเครื่องเขียนร้านหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงหัวมุมสังเกตเซเว่นนะครับ อ่าเขาจะมีกำแพง street art และที่สำคัญคือ marketing แม่งโคตรเจ๋งอ่ะ คือให้เขาเรียกว่า ขายเครื่องเขียนและให้เขียนกำแพงข้างบ้านที่เป็น street art ว่าเช็คอินว่าคุณมาที่ลำปางแล้ว เดี๋ยวเราไปเขียนชื่อแล้วก็เช็คอินกันที่นี่นะครับ อ่า ไปดูกันนะครับ อ่าเนี่ย ร้านนี้แหละครับ ร้านนี้แหละครับ อ่า ถนนจักรยานเก่านะครับ อ่า อันนี้ถนนอะไรนะพี่ ถนนเส้นเนี้ยเขาเรียกว่าชื่อถนนอะไร
เขาบอกว่าถนน จักรยานเก่าเงี้ย
ถนนจักรยานเก่า ถ้าถ้าถ้าถนนเส้นหลักนี่คือเส้นอะไร
อันนี้ถนนสุเรน
ถนนสุเรนตรงตรงนี้ไปไปขวามือนี่ไปไอสถานีรถ
สถานีรถไฟ
โอเคเนาะตรงเซเว่นนี่แหละครับ เนี่ยโคตรไอเดียเลยอ่าให้เขียนเช็คอินได้นะครับ ตอนนี้คณะของเรานะครับก็มาเขียนเช็คอินกันนะครับที่นี่ครับ นำทีมโดยรายการอีกิฟนะครับอ่าวันนี้ไอวินก็มาด้วยนะครับอ่าคอพอใช่ไหมครับนี่เจ้าภาพนะครับ เนี่ยคนพามาอ่าเฮียจิ้นของเรานะครับอ่า ลำปางนะอันนี้เฮียอะไรนะครับ
ไอออสครับ
อ่าเฮียออสนะครับกับภรรยา
เฮียออสเรื่องเด็ดเย็นนี้
อ่าเฮียออสเรื่องเรียนนี้นะครับคอพอลำปางที่พาเรามานะครับ เนี่ย อันนี้มาทำอะไรครับเฮีย street art มาถ่าย รูป
Street art เป็น ถนน ที่ทางชุมชน
อ่า
เขารวมพลังกัน
อ่า ชุมชนรวมพลังกัน
เป็น เหมือนกับ
แหล่งท่องเที่ยว
แลนด์มาร์ค
อ่า แลนด์มาร์คให้มาถ่ายรูปเช็คอิน
แห่งหนึ่ง
ที่สำคัญคือให้เขียนชื่อได้ด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับ นี่ นี่อันนี้ อันนี้สาวเชียงใหม่ อันนี้สาวเชียงใหม่กำลังจะเขียนนะครับนี่
เขาจะไอ้นี่เราไหมเนี่ย
เออ อันนี้สาวสมุทรสาครครับ อ่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ อัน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 นี้หนุ่มคนนี้มาจากไหนครับเนี่ย
ตรงนี้ก็ตรงนี้
<laughs> นี่ครับ เชิญทุกท่านร่วมลงชื่อบนกำแพงเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ถนนสายนี้นะครับ โอเคครับ
ไม่นะนะไม่โดนหรอกเพราะว่า
เดี๋ยวเราไปเขียนกันครับ